สวัสดีครับมาเจอกับ RedM Texas Roleplay นะกับตัวละคร IC Evan Fournier ไปไหนดี ไปปลูกก่อนก็ได้วะ มีเมล็ดเปล่าวะ เฮ้ย มีเมล็ดฝ้าย
1 hour later.
What do you plant? โอ้ You okay?
Okay, I'm fine.
ไอ้เหี้ยตอบเลย เฮ้ย โอ้โห Thank you, sir. Thank you.
มาทำไมเยอะจังเลยล่ะท่าน
I don't know. <laughs> I don't know.
ฮะ
I don't know.
อ๋อ
What's your name, sir?
My name is Tonto guy.
Oh,
Yeah. You what's your name?
Ivan.
Oh, nice to meet you, Ivan.
Nice to meet you. What are you doing?
อื มอืมอืมจะบอกไงดีล่ะท่านข้าไม่เก่งภาษาด้วยสิอ่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นท่าน
อ๋อข้าโอ้โหข้านี่ตกใจมากเลยเนี่ยข้ากำลังปลูกฝ้ายนะท่าน
<laughs> อ๋อเหรอก็เหมือนกันเลย
ใช่ใช่แถวนี้ปลูกฝ้ายกับปลูกอ้อยน่ะแล้วท่าน
อืม
ปลูกเยอะไหมอ่ะ
ปลูกเออฉันปลูกวันละแค่30ต้นเองท่าน
อู้มันจะพอกินเหรอท่าน
ก็พออยู่ไปวันๆนะท่าน เออ
อ๋อ
ชาวเกษตรกรฉันไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นอ่ะนะ
อืมแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องลงทุนเราก็ต้องหวังเยอะหน่อยนะเราก็ต้องปลูกเยอะๆนะท่าน
อ่าใช่ใช่วันนี้ฉันเนี่ยขี้เกียจนะฉันปลูกมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ประเดี๋ยวเพียงฉัน
เราห้ามขี้เกียจนะท่านถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเมื่อไหร่เนี่ยเราจะโดนกดไปเป็นทาสอ่ะ
โอ้ล่ะ โอ้ยตายสิ
ใช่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 
อืมแย่สักขนาดนั้นเลย
มันแย่มากจริงๆท่านคือถ้าเขามีโอกาสเขาจะเอาเราเป็นทาส
โอ้
ข้าก็เลยต้องสู้ สู้เรื่อยๆท่าน
อ่า ว่าแต่ท่านมาอยู่นี่นานหรือยังท่านซัว
ข้าอยู่นี่ได้11 วัน
โอ้ สุดยอดว่าเดี๋ยวท่านชื่ออะไรนะท่าน
ข้าชื่อทอนโต้
ทอนโต้
ใช่แล้วท่านชื่ออะไรนะ
อีวานนะอีวาน
ท่านอีวาน
อี อีวานฟอนยี่สอง
แล้วท่านอีวานนี่คือช่วงนี้แวะเข้ามาหรือ
มาประมาณ
แวะมา
อาทิตย์ละ
ใช่ไหม
ครั้งสองครั้งนะท่านใช่
อืม
Hello lady.
Huh?
Hello. What's your name?
Mm.
You hear me?
I hear you.
Yeah. What's your name, lady?
Mm. My name is Livy Wen, and you?
Oh, Ivan.
Huh?
Ivan.
Ivan.
Yeah. Nice to meet you.
Oh, nice to meet you too.
Yeah. Really?
Yeah.
Oh, really? Oh. What are you doing?
Hmm. I I'm planning.
Oh, panic. Why are you panic?
Hmm?
What are you planning?
Do you know Cotton?
อ๋อ ล้อเล่นท่านล้อเล่นที่ร้องเพลงอยู่ที่ซาลูนหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วอ่ะ
อ๋อ ฉันว่าแต่ อีกท่านหนึ่งอ่ะที่เขาชอบใส่เสื้อสีม่วงๆอ่ะเขาชื่ออะไรท่านรู้จักไหมเหมือนตัดผมสั้นเหมือนท่านนี่แหละ
อืม โอ้ข้าไม่รู้จักน่ะ
อ๋อเหรอไลล่าหรือเปล่า
อู้
อะไรท่านทอนตู้เดี๋ยวฉันขอตัวไปขายฝ้ายก่อนนะท่าน
ได้เลยท่านอีวานไว้เจอกัน
โอเคแล้วเจอกันท่าน Have a good day
ได้เลย ท่านขอเป็นวันที่ดีนะท่าน
เช่นกัน
2 weeks later.
Hello guy.
ว่าไงครับ
Hello guy.
ว่าไง
What's your name?
ผมชื่อเกรฟ
What? What are you doing?
ผมกำลังยืนนิ่งๆครับ
Oh my god.
สวัสดีท่านฟอนเย่หรือเปล่า
Hmm?
ใช่ท่านใช่ท่านฟอนเย่หรือเปล่า
I don't understand.
โอ้ โหหนักเลย เออแล้วเนี่ยเออ เอ๊ะไปคุยกันพวกนี้หน่อย
ใครอ่ะ คอนเย่อ่ะ
คุยกับเขาหน่อย
มีเหตุปะทะใกล้เซนต์เดนิส
อ่ะใช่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 ฝนเย่เนี่ย
โอ้
คุยกับ
ล้อเล่นล้อ
พ่อค้า
เขาหน่อยอะ
เล่นล้อเล่น
รายใหญ่
ไม่อะทำไมท่านไม่พูดภาษาเมื่อกี้ให้เขาคุยกันต่ออะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ
มีเหตุปะทะใกล้เซนต์เดนิส
จำข้าได้หรือเปล่าท่านฟอนเย่
ไปดูหน่อยมั้ย
ไป
เดี๋ยวนะ
นิโก้ไอ้ซื้อบ้านท่านไปอะ
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อโถ
เหตุใกล้ๆเซนต์
เปลี่ยนชุดได้อย่างเงี้ยจำไม่ได้อะสิ
ปะ
โอ้โห บ้านยังอยู่
ทำไม
พี่โค
นะรู้หรือเปล่า
ปะ
มีคนมาขอซื้อ300,000นะ
โอ้จริงอ่ะโอ้
ใช่ข้าไม่ขาย
โหมันทำเลดีอะนะ
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจอะนะ
โอ้ใส่ไอ้นี่ก่อนนะฝ้าย
โอ้โชคดีท่าน
เดินทางปลอดภัยท่าน
เจอกันท่านโชคดี
Have a good day เดี๋ยวไปรีดนมวัวกัน
จัด
มันทำยังไงเนี่ยท่านไอ้รีดนมวัวมันทำยังไงเนี่ย
อ๋อท่านก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อได้ได้
มันเหมือนตัดไม้ขูดหินนะท่านก็วิ่งไปกดรีดนมที่ตัววัวเลยนะ แต่ว่าพยายามอย่ารีดตัวเดิมนะท่านแล้วก็ระวังมันชนตายนะ
ไม่ต้อง อ๋อ คือเราไม่ต้องใช้อะไรเลยใช่ไหมท่านใช้มือเปล่าๆเราเลยใช่ไหมรีดได้เลยใช่ไหม
ใช่ๆแล้วก็อย่าลืมกินน้ำใช้แค่นั้นเลยนะ
อ๋อขอบคุณมากท่าน
ท่านเคยตัดไม้ขายหรือเปล่า
นะไม่เคยฉันเป็นเกษตรกรปลูกอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้ก่อนท่าน เพราะวัวมันชนแรงมากเลยนะ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ๆมันถ้ามันไถเราลากไปกับพื้นนี่สลบได้เลยนะไม่ใส่เกราะนะ แล้วก็ท่านใช้มืออย่างเดียวใช่ไหมมันจะได้นมเป็นเกรดมานะมีตั้งแต่ A ถึง
อ๋อเหรอ อืมอืม
C นะ มัน
อืม
ถ้า C มันจะสุ่มราคาที่80ถึง100นะ B ก็100
อ๋อ
ถึง130มั้งแล้วก็ A ตั้งแต่180ถึง200มั้งค่าจำตัวเลขไม่แน่ใจแล้วก็รีดไปเรื่อยๆมันก็จะสุ่มนมออกมาใช่ไหม
อ๋อได้ได้
เวลาท่านไปขายนะก็ขายอยู่ข้าง คนขายหนังสัตว์ที่เซนต์เดนิสนะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วท่านเซลมิลอะนะอ๋อ
ใช่ๆแล้วก็มันจะขายเหมือนไม้ก็คือท่านมีจำนวนเท่าไรก็ใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะสุ่มราคาออกมาให้แค่นั้นเลยนะ
อืมอืมอืมคือเราวิ่งเข้าไปหาในตัววัวนี่เลยใช่ไหมท่านเราก็
ใช่ๆแล้วก็กดรีดเลยทำมือเป็นตัว E นะท่าน
อ๋อ โอเคท่านขอบคุณมากเลย
ก็ไม่เป็นไรนะระวังโดนไถนะท่านสลบได้เลยนะ
โอ้เดี๋ยวจะระวังตัว มันรีบนานอะไรนะ รีบตรง อ๋อ 81อู้ ฮัลโหลสวัสดีท่าน ท่าน
อะไรนะคะเสียงมันหาย
อ๋อได้ยินหรือเปล่าท่าน
ได้ยินแล้วค่ะ
อ๋อมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยทำน้ำมาท่าน
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อไม่อยากเสียเงิน2 เหรียญนะ <laughs> มาทำอะไรตรงนี้
เออ พี่ชายอยู่ที่นี่อะค่ะ
อ๋อ ขายของหรือเปล่าเนี่ยท่าน
อืมไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อเดี๋ยวฉันขอขายของแล้วกัน
โอ้ไม่ไปขายตรงอื่นที่มันเร็วกว่านี้ระวัง sheriff มา
หรือว่าท่านเป็นสายหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าอ่ะฉันมีหมายจับฉันไปก่อนนะ
อ๋อโทษทีท่านโทษที
2 hours later.
หมอไม่ต้องเพราะตัวประกันไม่ดิ้นเวเลย
เออ ดี
เออโอเค
<laughs>
เอาฟอร์เย่หรือ
อ๋อ
เออ
เปล่าเนี่ย
อ่ะใช่
มาทำอะไรนะ
มันเกิด โอ้พอดีฉันมานั่นน่ะมาลองไปรีดนมแล้วก็ลองไปขายที่เซนต์เดนิสมาเมื่อกี้
โดนวัวเขาขวิดไปหรือยังเนี่ย
อย่าง เมื่อกี้
โอ้ลองโดนสักวันน่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อ๋อเป็นการสอบนิดหน่อย
อ๋อเป็นการสอบ
อ๋อสอบเหรอ
ใช่
อ๋อสอบหมอหรือสอบ police
เมื่อกี้หัวหน้าไวเปอร์มาน่ะตอนเย่
อ๋อเหรอ
ใช่มาแต่มาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปอ่ะ
อ๋อ ได้ข่าวว่าไปพักอิตาลี3 วัน
อืมใช่แล้ว
<laughs> สวย
เขาไอ้นี่แล้วนะเกษียณแล้วนะ
เอาละ
ใช่ฉันมาแทนเขาน่ะ
อืมอ่ะแล้วเขาไปเป็นอะไร ออกจากราชการแล้วเหรอ
ใช่ใช่น่าจะสำเร็จราชการ
โอ้ยตาย น่าจะปลดเกษียณแล้ว คงจะ
อืม
เหนื่อยมากนะ
แก่แล้วนะ
ใช่ก็พอฉันเลยฉันก็นั่นแหละวางมือไปแล้ว ยังขายของอะไร
ใช่แต่ตำนานก็คือตำนานอะนะฟอนเย่
ไม่ต้องจำก็ได้ท่านไม่ต้องจำ
<laughs> ตรงนี้ใช่ไหมฟอนเย่ใช่ไหม
อะไรนะ
บ้านหลังนี้ใช่ไหม
บ้านทำไม
ข้างหน้านี้ใช่ไหม
อ๋อเออเนี่ยไอ้
มุมมืดนะใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละข้างบน นี่เราก็นึกว่าแต่คุณมาทำกับฉันอะนะนึกว่าจะมีเพื่อนมาทำด้วยได้ยินเสียงม้าไม่ใช่ ใส่ชุดน้ำเงินมาเลย
เรื่องนี้ข่าวดังหนาหูนะแม็กเซนน่าจะเคยได้ยิน
โอ้โหชัดได้ยินชัดเลย
อะไรคนแมวคงไม่รู้
น่าจะยังไม่มีใครมา ทำลายสถิตินะใช่ไหม
รู้สึกว่าเกือบจะมีคนหนึ่งไปจับ
อ๋อเซเว่นซินใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นว่าโดนอันนั้นโดนดอกก็ไม่ได้โดนเป็นแพ็คนะ
แต่ติดคุกหัวโตเลย
รายใหญ่นี่ รายใหญ่ยืนข้างๆเราแล้ว
ใช่คนนี้เป็นแพ็คอะนั่นเป็นดอกเด็ก
พอนะพอ ถ้าโดนตอนนี้ก็ ไม่เหลืออะไรแล้วอะดีถ้าโดนช่วงนั้นนะ ค่าปรับยังไม่แพงครับ
ตอบอีกรอบมึงก็ได้ไม่ต้อง ไปเบิกมา
ให้ฟอนเย่เป็นตัวประกันใช่ไหม
ฮะเอาเหรอ
เออฟอนเย่เป็นตัวประกันเลย
ได้ฉันว่า
รอเข้ามาก่อนฟอนเย่
สอบกันสอบไอ้โพลิสใหม่กี่คนเนี่ยท่าน
คนเดียวครับ
โอ้โหคนเดียว
แม่มดรุนแรงมากเลยมันก็ได้ แต่ว่าที่รถอะแม่มดแบบ อำนาจมันเยอะมากเลยตอนนี้ แค่ที่เมืองนี้
กลับมาอีกแล้วอ่ะ
ยืมซัด
ตัวประกันเหรอ ตัวประกันเหรอ
ม้าอยู่ก่อนอยู่ในม้าดิ
โอ้โห หลายหน้ากากซะด้วย
เกี่ยวสิมาสิ
เดี๋ยวเราคุยกับนายร้อยกันแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึง
ครับ ครับผม
อย่าทำร้ายตัวประกันนะใจเย็น
เดินเข้ามาทำไมอ่ะ
ถอยแล้วนะ
ฉันมีข้อเสนอนะ
วางปืนก่อนได้หรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปืนทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องตัวประกันอ่ะ ไอ้วันเดอร์เจรจาไปก่อน
ฉันวางให้แล้วทำไมนายถึงถือปืนอยู่อ่ะคุยกันดีๆ
ไอ้เรื่องตัวประกันอ่ะเดี๋ยววางไว้ดีๆนะ ให้มันวิ่งไปหยิบเอา แล้วเราก็วิ่งออกไปทางเดี๋ยวเจรจาว่า
ท่านจริตเขาบอกว่าอยากให้มีประธาน
ทางไง
ทุกคนเก็บแล้วนะ
หน้าเลยบอกให้มัน
มาคุยกันดีกว่า
เจรจาให้ยอมลดปืนลงให้ได้
ให้พวกมันยอมนะ แล้วก็ยิงตัวประกันใช่ไหม
ยิงมันนี่ไม่ยิงตัวประกันไหม
เอายิงมันสลบเลยเหรอแบบยิงปะทะเลยนะ แบบยิงปะทะเลยนะ
มีข้อเสนอให้
ว่ามั้ง
อย่าทำร้ายตัวประกันแหละฉันจะให้เวลาพวกแกหนี
โอ้
ขอแค่ตัวประกันปลอดภัยได้หรือเปล่า
30 วินาที
ฉันให้ได้แค่10แค่10
ขอมากเกินไปหรือเปล่า
โอ้มีคนขายยานะฮะได้แค่10
ฉันอยากให้พวกแกลดปืนสักหนึ่งกระบอกได้หรือเปล่า
เอาแค่ฉันได้หรือเปล่าฉันลดให้คนเดียว
ปืนอะไร
แต่ฉันลดคัตเตอร์แมนให้
ไม่ได้ สปริงฟิลด์กับวิเชสเตอร์ก็ได้อะไรก็ได้กระบอกนึงเลือกมา
แค่ฉันคนเดียวนะ
ใช่
ไม่ต้อง
ปืนอะไรอ่ะ
ฉันลดให้แล้ว
ยิงตอนไหนเนี่ย
โอเคหรือเปล่า
โอเคฉันยอมปล่อยตัวประกันเลยก็ได้ ฉันวางตัวประกันแล้ว ก็ซัดเลยนะ
ปล่อยตัวประกันสิปล่อยจะปล่อย
นี่ฉันเดี๋ยวฉันวาง
อ๋อลดปืนก่อนได้หรือเปล่าใจเย็นสิยังเจรจากันอยู่ลดปืนก่อนสองคนนั้นน่ะลดปืนก่อนเพราะฉันยังไม่ถือเลย
กลัวอะไร
ไม่ถืออะไรอะถือหรือเปล่าอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่ไม่ใช่
ตัวประกัน บอเย่มาทางนี้เร็ว
มีคนเจ็บนะตำรวจเจ็บ มาฟันแยกขึ้นม้าผมไปสำนักงานกัน แบ็คขี่ม้าไปเลยนี่อันนี้
ไปสำนักงานไหนอ่ะ
สำนักงานนี่โรถเนี่ย
โอเค
ไปคุยกัน
โดน double barrel อีกแล้วสองนัดท้ายเลยอ่ะ มันจะแรงไปไหน
แล้วอ่ะ
ตรวจตัวประกันด้วยนะ
เชิญทางนี้หน่อย
สองนัดกิ้งเลยอ่ะ
ลองโดนปืนช้างไหมอ่ะนัดเดียวอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะตัวประกัน
สวัสดีนั่นเกี่ยวกับอะไร
ผมตัวประกัน
โอ้โทษโทษโทษจะได้มา
เชิญด้านในหน่อย
ฉันต้องเรียกเคสไหมเนี่ย
มี
โจรไม่ต้องเรียกเคสนะโจรไม่ต้องเรียกเคสมีแพทย์สนามอยู่
อุ้มไปไหน
จะอุ้มไป
เอาเข้าข้างในเอาเข้าข้างในไง โอเคทุกคนเข้ามายัง
คนโจรยัง
คนตัวประกันก่อนขอโทษนะ ข้าขอคนตัวหน่อย
ต้องคนด้วยเหรอ
คนสิ เดี๋ยวเจ้าพวกนี้มันจะเอาของใส่ไว้ในตัวท่านนะของผิดกฎหมายเนี่ยมีหรือเปล่าเขาได้ใส่ไว้หรือเปล่า จะให้ท่านตอบนะถ้าไม่ตอบถือว่า
โจรคนนี้ไม่มี
ท่านสมรู้ร่วมคิดอ่ะ
มีอ่ะมันใส่มา
รักษา
โอเคใช่หรือเปล่าโอเค
ตัวประกันมีรักษาใครวะ ไม้ไหนวะ
เขายอมรับว่ามีท่านแสดงว่าเขาถูกยัดนะ
หัวหน้าใครเด่น
โจรนี่นะลูกคุณไม้
ของอยู่ค่ะ
เงิน40
ให้บัตรรีมา เรียกโจรคนนู้นด้วยค้นตัวก่อนในมุมห้องนะ
แกเชื่อให้หน่อยเลย
ทำแบบนี้อ่ะถูกแล้ว
อย่าพูดเยอะนะไอ้โจรคนนี้นะอย่าพูดเยอะ ดับเบิลยิงไม่โดนอย่าพูดเยอะ
ฉันล้มให้อ่ะ
ข้าโดนเต็มๆเลยดับเบิล
ล้มให้ว่ากันอะ
ถ้าล้มมวยอ่ะฉันกลัวแกหัวร้อน
โอ้ล้มมวยว่ากันอะ ฉันยึด double barrel นะ
เฮ้ยยึดจริงทำหาอะไรล่ะ
มันก็ต้องเหมือนจริงสิ มันคือสถานการณ์จริง
รักษาเลยเสร็จแล้ว
คนนี้มี double barrel ขอดูไปกัน
ของอยู่ที่ฉันนะ
double barrel ไม่มี double barrel เลมอน แล้วก็อีแวนกระบอก
ดอกไม้อยู่ในม้า
ของ
ปืนเยอะไปอ่ะปืนเยอะไปยึดไม่หมด
ไม่
ไอ้กล่อง
ไม่ต้องยึดอ่ะเนี่ย
ไฟฟ้า หน้าจอไม่ไหว